สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ นานๆเจอกันทีกับสถานีเรื่องผี Ghost Review วันนี้พิเศษนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับพี่ลูกไม้พิธีกรใหม่ที่จะมาทำหน้าที่เสนอเรื่องราวประสบการณ์หลอนให้คุณได้ฟังกัน สวัสดีครับพี่ลูกไม้
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้เราฟังกันครับ
เรื่องวันนี้ที่จะมาเล่านะ ก็จะเป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่เรารู้จักที่เขาเคยเจอโดนของบางสิ่งบางอย่างที่หนักจนครอบครัวเขาเนี่ยแทบจะพังเกือบเอาชีวิตไม่รอดด้วย
โอ้คล้ายๆกับข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยนะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า กับเรื่องที่พี่ลูกไม้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าโดนคุณไสย หลงจนเข้ากระดูกดำ
เราขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลยนะคะ ขอใช้ชื่อนามสมมุตินะคะ ชื่อ A สวัสดีค่ะ เราชื่อ A เราอยู่ที่จังหวัดนครพนม ครอบครัวของเราเนี่ยมีกัน3คน ตัวเรามีน้องแล้วก็พ่อ แม่ของเราเนี่ยเสียไปหลายปีแล้ว แต่พ่อของเราอ่ะก็ไม่ได้มีแฟนใหม่ คอยอยู่กับพวกเราดูแลเราเป็นครอบครัว3คน จะบอกได้ว่าพ่อของเราอ่ะเป็นผู้ชายที่จัดว่าดีคนนึงเลยแหละ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่ก็มีบางครั้งนะ ที่เราเห็นน่ะ พ่อไปนั่งอยู่หน้าบ้าน ในมือมีรูปแม่ ซึ่งเราก็เข้าใจว่าพ่อคงคิดถึงแม่แหละ เราอ่ะก็อยากให้พ่อมีแฟนใหม่นะ พ่อเราอ่ะใช่ว่าก็ไม่มีใครมาสนใจนะ มีแต่ว่าพ่อเราอ่ะไม่เล่นด้วย แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ บ้านเราอ่ะค่อนข้างมีฐานะ พ่อเราเป็นพนักงานในบริษัทเป็นระดับหัวหน้า เงินเดือนก็จัดว่าสูงอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละพ่อก็อายุเข้าเลข4แล้ว แต่ก็ยังดูดีอยู่มากเลยแหละ ช่วงประมาณเดือนตุลาคมปี58เราจำได้เลย ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงเดือนเกิดพ่อ พ่อเราเริ่มทำตัวแปลกๆไป คือแต่งตัวดีขึ้นกว่าเดิม ใส่เจล เซ็ตผม ฉีดน้ำหอม แล้วก็ออกไปข้างนอกอ่ะ ทุกวันทุกเย็นเลย เราก็คิดกับน้องนะ ว่าพ่อน่าจะมีความรักแน่ๆเลย แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ พ่อจะได้เลิกคิดถึงเรื่องแม่สักที จนเมื่อถึงวันที่ 23 ซึ่งเป็นวันเกิดของพ่อเรา พ่อเราอ่ะกลับมาบ้านดึกมากเลยช่วงนั้นจำได้ เราอ่ะเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยใกล้บ้านเลยไม่ต้องไปอยู่หอ ส่วนน้องเรียนอยู่ในระดับประถม เป็นโรงเรียนใกล้ๆบ้านเหมือนกัน วันนั้นเราเตรียมของขวัญมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อแหละ เราอ่ะก็โทรไปหาพ่อตั้งแต่เย็นเลย แต่พ่อบอกว่าทำธุระอยู่อาจจะกลับมืดหน่อยนะ เราก็คิดว่าก็เข้าใจแหละวันนี้เป็นวันเกิดพ่อ เราก็ไม่ได้ว่าอะไร พอดึกวันนั้นพ่อกลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนนึง ซึ่งอายุก็ประมาณพ่อนี่แหละ เธอคนนี้ดูแต่งตัวแบบแต่งหน้าจัดทาปากแดง แต่งตัวเปรี้ยวเลย ซึ่งหน้าตาก็ถือว่าจัดว่าใช้ได้นะ ไม่ได้สวยแต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ เราก็หันไปหาพ่อแล้วก็บอกว่า พ่อใครอะ พ่อมองหน้าพวกเรานิดนึงก่อนพูดว่า อ๋อ เนี่ยนะนิดแฟนพ่อเอง พวกเราก็ยกมือไหว้สวัสดี ก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะไม่พอใจอะไร แต่น้านิดเองก็หันมายิ้มให้เรา หน้าแกดูเข้มๆขรึมๆดูแปลกๆพิกล ส่วนเรากับน้องก็เอาเค้กมาให้พ่อเราเป่า ซึ่งเราได้กลิ่นเหล้าจากตัวพ่อแรงมากเลย ก็อย่างที่บอกนะว่าพ่อเราไม่ได้เป็นคนกินเหล้า เอ๊ะ แต่ทำไมได้กลิ่นเหล้า หลังจากวันนั้นมาเราก็เห็นน้านิดมาบ้านเราบ่อยขึ้น แรกๆก็ไม่ได้อะไร เข้ามาก็เห็นไปอยู่กับพ่อ2คน แต่หลังๆมาเริ่มชี้นิ้วสั่งเรากับน้อง เหมือนว่าเรากับน้องเป็นคนใช้ ซึ่งพ่อก็รู้นะ แต่พ่อไม่ได้ว่าอะไร พ่อยอมให้น้านิดทำกับเราแบบนี้ พ่อเริ่มมีพฤติกรรมแปลกขึ้น คือเริ่มไปกินเหล้าดึกดื่น กลับมาก็มีกลิ่นบุหรี่เมา ซึ่งตัวพ่อเองปกติไม่เคยจะเข้าใกล้สิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำ พ่อเปลี่ยนไปมากเลย จากคนที่ดูสุภาพ ใจดีรักครอบครัว ตอนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลย วันๆไม่ทำอะไรเลย ขลุกตัวอยู่แต่กับน้านิด แทบจะไม่มองหน้าพวกเราด้วยซ้ำ งานพ่อก็ไม่ค่อยได้ไปทำ หลายครั้งที่เราเห็นพี่เอกเป็นลูกน้องของพ่อ เขาเอาเอกสารมาให้พ่อเราเซ็นที่บ้าน เพราะว่าตั้งแต่พ่อคบกับน้านิดพ่อไม่ค่อยได้ไปทำงาน พอเราเห็นหน้าพี่เอกก็พอจะเดาได้ว่าแกคงอยากมาตามให้พ่อไปทำงาน แต่ว่าพ่อเป็นหัวหน้าก็เลยไม่กล้าพูดอะไรมาก พอนานวันเข้าน้านิดก็เริ่มชวนเพื่อนมาที่บ้าน มาตั้งวงกินเหล้าเมายากัน ซึ่งเขามาเข้านอกออกในบ้านเรา ยกเว้นอยู่แค่ที่เดียวเองที่ไม่สามารถเข้าไปได้ ก็คือห้องของพ่อกับน้านิดที่เขาล็อกไว้อย่างดีเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ที่น้องเราเคยจะเข้าไปหาพ่อในห้อง แต่ก็โดนน้านิดไล่ออกมาไม่ให้เข้าไป เวลาที่พวกเขามากินเหล้ากัน พ่อเราก็ไปเข้าร่วมวงกับเขาด้วยนะ เราเองก็โตเป็นสาว ส่วนน้องเราก็อายุ 12 แล้ว ซึ่งเวลามีผู้ชายมาบ้านเราก็กลัว แล้วก็ไม่โอเคกับสถานการณ์แบบนี้มากๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีพี่ขี้เมาที่เข้ามากินเหล้า เดินเข้ามาในบ้าน แล้วมาชมว่าเราสวย มองเราด้วยสายตาเหมือนคนหื่นกาม เรากลัวมากเลยเรารีบวิ่งขึ้นบ้านไปอยู่กับน้องเลย เรารอจนได้ยินเสียงพ่อเดินเข้ามาในบ้าน เราก็เลยลงไปหาพ่อแล้วคุยถึงเรื่องเนี้ย ว่าทำไมพ่อไม่สนใจเราเลย ปล่อยให้ใครไม่รู้เข้ามาอยู่ในบ้านเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกหนูพ่อจะทำยังไง พ่อก็ตอบเราว่า อย่าคิดมากนะลูก เขาเป็นเพื่อนน้านิด เขาไม่ทำอะไรเราหรอก ตั้งแต่ที่ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านพ่อก็เปลี่ยนไปมากเลยรู้ตัวไหม พ่อไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ พ่อไม่เคยขาดงาน พ่อไม่เคยเอาใครเข้ามากินเหล้าในบ้านเราแบบนี้ วันๆพ่อเอาแต่ตั้งวงกินเหล้าแล้วก็เอาแต่เที่ยว แล้วพ่อก็ตอบกลับเรามาว่า ถ้ายังขอเงินกูใช้อยู่ก็หุบปากไปซะ พ่อว่าเราแบบนี้เราก็ตกใจมากแล้วก็เสียใจมากๆด้วยเพราะพ่อไม่เคยขึ้นเสียงกับเราหรือพูดมึงกูกับเราแบบนี้มาก่อนเลยเราก็หนีขึ้นห้องไปนอนร้องไห้ นึกถึงว่าถ้าแม่เรายังอยู่นะเราคงไม่เจออะไรแบบนี้หรอก หลังจากนั้นน่ะความสัมพันธ์ของเรากับพ่อก็เริ่มแย่ลงพ่อไม่เคยสนใจเราเลยเอาแต่ขลุกตัวอยู่กับน้านิดจนสุดท้ายบริษัทก็เชิญพ่อออกเพราะพ่อไม่ยอมไปทำงานเลย พ่ออยู่ในห้องกับน้านิดทั้งวันเลยจะออกมาก็ต่อเมื่อมีตั้งวงกินเหล้าหรือบางวันก็มีตั้งวงเล่นไพ่ด้วย เราสังเกตเห็นว่าพ่อเราหน้าตาเขาดูคล้ำขึ้นดูไม่มีสง่าราศีเลยทั้งๆที่ไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้โดนแดดร่างกายก็เริ่มผอมซูบไปมาก ส่วนน้านิดก็ทำตัวเหมือนพ่อเราเป็นเบี้ยล่างจะเอาอะไรพ่อเราก็ให้ทุกอย่างจนการเงินที่บ้านเราเริ่มติดขัด มีอยู่วันหนึ่งเรากับน้องจะไปเรียนเราเดินไปขอเงินพ่อพ่อก็บอกว่าไม่มีเราก็เลยถามพ่อไปว่างั้นหนูกับน้องจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนล่ะ พ่อก็ตอบว่ามึงก็ไปอย่างนั้นแหละถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป เรากับน้องอึ้งมากเลยกับคำตอบของพ่อ ซึ่งโชคดีเราเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยในสมัยที่พ่อเรายังดูแลเราดีเราก็มีเงินเก็บอยู่บ้างเราก็เลยใช้เงินนั้นไปก่อน ส่วนเราเองก็ไปติดต่อน้าจันซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อแล้วก็เล่าเรื่องเนี้ยที่เกิดกับพ่อให้ฟังทั้งหมดเลยน้าจันน่ะพอรู้เรื่องเนี้ยมาบ้างนะน้าจันน่ะบอกแต่เขาบอกว่าเขาจะลองคุยกับพ่อเราให้ น้าก็บอกให้เราอดทนก่อนนะแต่ถ้าไม่ไหวก็ย้ายมาอยู่กับน้าได้เรากับน้องก็อยากไปนะแต่เราเป็นห่วงพ่อเราก็เลยไม่ได้ไป จนผ่านมาอาทิตย์นึงเห็นน้านิดเก็บของเดินออกจากบ้านเราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนพ่อวิ่งมาคลานเข่ากอดขาน้านิดเหมือนใน MV เพลงเลย น้านิดเขาก็ตวาดกลับมาว่ามึงไม่มีปัญญาเลี้ยงกูแล้วจะให้กูอยู่ทำไม เราก็อึ้งไปเลยเราก็ไปห้ามพ่อบอกว่าพ่อปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปน้านิดเขาอยากไปก็ปล่อยเขาไป แล้วน้านิดก็เดินออกจากบ้านไป พ่อก็กินเหล้าเมามาอยู่หลายวันเลยคร่ำครวญหาถึงน้านิด เราก็สงสารพ่อนะแต่คิดว่าก็ดีแล้วที่น้านิดไปสักทีไปจากครอบครัวเราสักที หลังจากที่น้านิดไปพ่อก็เริ่มดูหน้าตาคล้ำดำขึ้นร่างกายดูซูบผอมเหมือนคนขาดสารอาหาร แล้วพ่อก็ชอบบ่นว่าปวดเนื้อปวดตัว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นตอนกลางคืนพ่อจะร้องทำเสียงแบบ เป็นเสียงครวญครางแบบเจ็บปวด ฟังตอนกลางคืนแล้วมันดูหลอนมาก เราก็เลยเข้าไปดูพ่อ แล้วก็เอายาให้พ่อกิน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าควรจะช่วยพ่อยังไงดี ไม่รู้จะหันไปหาใครด้วย เห็นรูปแม่เราก็น้ำตาไหลได้แต่บอกในใจว่า แม่ช่วยพ่อด้วย พ่อเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนั้นทั้งคืนจนเราไม่ได้นอนเลย เราเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ สะดุ้งตัวอีกทีนึงน้าจันพี่สาวพ่อมาบีบแตรหน้าบ้าน พร้อมกับแฟนของน้าจันเราก็เดินออกไป แล้วก็ร้องไห้เลย บอกน้าจันว่าน้าจันช่วยพ่อด้วย พอน้าจันเข้ามาเห็นสภาพพ่อน้าจันก็ตกใจ พร้อมกับถามพ่อว่าไปทำอะไรมาเนี่ยแกทำไมสภาพแย่อย่างนี้ หลังจากนั้นน้าจันก็พาพ่อไปโรงพยาบาลให้หมอดูอาการ ซึ่งหมอบอกว่าพ่อเป็นโรคขาดสารอาหาร เหมือนคนอดอยากอาหารมานาน เราก็แปลกใจนะ ว่าพ่ออยู่บ้านกินเหล้าเมายาก็จริง แต่ก็ไม่ได้อดอยากนะทำไมดูแย่ขนาดนี้ เราก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพ่อให้น้าจันฟังน้าจันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูอะไรหน่อยที่บ้าน พอมาถึงบ้านน้าจันก็เดินเข้าไปห้องพ่อ ซึ่งเมื่อคืนน่ะเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลย แต่พอเข้าไปตอนกลางวันกลิ่นมันเหม็นอับมากเลย เหมือนเหม็นสาบอะไรสักอย่าง แต่ที่เราจะอ้วกกว่านั้นก็คือมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นคาวเลือด เหมือนเลือดจางๆน้าบอกให้เราหาอะไรที่แบบมันดูแปลกๆดูซิ ลองค้นหาอะไรที่แบบมันดูไม่ใช่สิ่งของที่น่าจะอยู่ในห้องนอน เราก็ถามว่าอะไรหรอ น้าก็บอกว่าก็หาหามาเถอะ เราก็หากันอยู่พักนึงเลยนะ สุดท้ายอ่ะน้าก็ยกเตียงขึ้นมาดู เราเห็นเราก็อึ้งไปเลย มันเป็นผ้าอนามัยอ่ะที่ใช้แล้ว แล้วมีเลือดอยู่ด้วย เลือดนั้นอ่ะแห้งกังสีน้ำตาลคล้ำ แถมยังมีผ้ายันแปลกๆวางอยู่อีกทีนึง น้าให้เราอ่ะเอาไม้กวาดเขี่ยผ้าอนามัยทิ้งขยะแล้วก็เอาไปเผา ส่วนยันน่ะน้าจันน่ะเก็บใส่ถุงไว้ พอค้นทั่วห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว คืนนั้นเราก็ไปดูพ่อที่โรงพยาบาลต่อ หมอบอกว่ายังไม่มีอะไร อาการแค่อ่อนเพลีย วันรุ่งขึ้นก็ให้กลับไปดูอาการที่บ้านก่อน พอถึงเช้าอีกวันหนึ่งน้าก็มารับตัวพ่อออกจากโรงพยาบาล แต่น้าไม่ได้พาพ่อกลับบ้าน น้าพาไปที่วัดวัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างต่างอำเภอกับบ้านเราไปอีก พอไปถึงหน้าประตูวัด พ่อก็มีอาการเกร็ง หายใจคราง ดังกว่าคืนนั้นอีก น้าบอกว่าถึงวัดแล้วไม่ต้องกลัวนะ พ่อเราต้องหายแน่ๆ พอลงจากรถ น้าก็พาพ่อไปที่กุฏิกุฏิหนึ่ง น่าจะเป็นกุฏิของเจ้าอาวาส ซึ่งมีพระรูปหนึ่งเดินออกมาพอดี เป็นหลวงพ่อแก่ๆเคี้ยวหมาก เมื่อท่านเห็นท่านก็ถามว่า มีอะไรกันหรอ แล้วก็ชะเง้อหน้ามองมาที่พ่อของเรา ซึ่งยังไม่ทันที่น้าจะพูดอะไรเลย หลวงพ่อก็ตอบว่า อ๋อ เนี่ยเหรอ อ้อเอาขึ้นมาเลย เรากับน้าก็งงว่าหลวงพ่อต้องรู้อะไรแน่ๆเลย หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ให้ช่วยกันจับพ่อนอนคว่ำพ่อก้มหน้าไม่ยอมเงยมองหน้าหลวงพ่อเลยด้วยซ้ำตัวสั่นๆหลวงพ่อก็เอาไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง ลักษณะเหมือนไม้ตะพดแกะสลักเป็นรูปเสือมีรอยสีเหลืองติดด้วยดูน่ากลัว เอาไม้นั้นมาเคาะเคาะที่ตัวพ่อ ทันทีที่ไม้แตะโดนตัวพ่อพ่อก็ร้องออกมาเลย เอามันออกไปโอ๊ยหนักหนักเอามันออกไป ซึ่งเราก็เห็นกับตาเลยว่าแค่เอาไม้เคาะเคาะไปเบาๆเอง ตามจุดที่เป็นกระดูกสันหลังของพ่อเคาะไล่ตั้งแต่หัวจนถึงปลายเท้าส่วนปากหลวงพ่อก็พึมพำสวดอะไรสักอย่างหนึ่งในใจเราสงสารพ่อมากสงสารจนน้ำตาจะไหลเลย จากนั้นหลวงตาก็ให้เราไปเอากะละมังมาวางไว้หน้าพ่อ แล้วหลวงพ่อก็เอาน้ำมนต์มาลดตัวพ่อ เราสาบานเลยได้ว่าพอน้ำเปียกหัวพ่อแค่นั้นแหละพ่อก็อ้วกออกมาเลยอ้วกออกมาเป็นสีน้ำมันเหลืองๆเหมือนน้ำมันเครื่องที่มันใช้จนข้นๆประมาณนั้นน่ะแต่กลิ่นเหมือนของเน่าจนเราแทบอยากจะอ้วกตามเลย หลังจากนั้นน่ะพ่อก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วก็พูดได้เหมือนเดิมหลวงตาก็ให้เราเอาน้ำอ้วกที่พ่ออ้วกออกมาไปฝังไว้ที่ข้างต้นโพ พร้อมกับบอกว่าฝากไว้ที่วัดนี่แหละให้เขาเกาะบุญที่นี่ไม่ต้องตามไป เราก็งงๆจากนั้นเราน้าแล้วก็พ่อก็มานั่งคุยกับหลวงตา หลวงตาบอกว่ารอดไปได้เนาะเพราะมีบางอย่างมาช่วยเอาไว้ทันถ้าช้ากว่านี้อีกนิดเดียวเองตายไปแล้วเพราะเขาทำถึงกระดูกเลยนะตอนแรกเขาทำให้แค่ชอบแค่หลงแต่พอได้โอกาสเขาก็เอาน้ำมันพรายกับประจำเดือนมาผสมให้เองกินกะให้เองหลงเขาจนตายเลยแต่เหมือนพ่อเราเริ่มจะไม่มีของที่เขาอยากได้เขาก็เลยปล่อยให้พ่อตายและหลวงพ่อยังบอกอีกว่า หลวงพ่อช่วยได้ไม่หมดหรอกนะเพราะพ่อยังไม่หมดเคราะห์กรรมต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับพ่อแล้วแหละว่าจะเลือกทางบุญหรือเลือกหมดบุญ เราก็เลยถามว่าต้องทำยังไงคะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่าลองให้พ่อเองมาปฏิบัติธรรมสักเดือนไหมล่ะ พ่อก็หันหน้ามามองเราเราก็รู้ว่าพ่อห่วงเรากับน้องแต่เราพูดก่อนเลยว่าพ่อไม่ต้องห่วงหนูกับน้องหรอกหนูดูแลตัวเองได้แค่เดือนเดียวเองหนูจะไปอยู่กับน้าจันก็ได้ พ่อก็เลยตอบตกลงหลวงพ่อก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า แล้วอีกอย่างนึงอ่ะให้ไปเอาผ้าถุงแม่ของพ่อเองอ่ะมา น้าเก็บไว้ไม่ใช่หรอให้เอามาผสมน้ำแล้วเอามาให้พ่อเองอ่ะอาบทุกวันเลยของที่ไปเจอที่บ้านก็เอามาให้หลวงพ่อด้วยเดี๋ยวหลวงพ่อจะเอาไปเผาให้จากนั้นน่ะหลวงพ่อก็เอาน้ำมนต์อ่ะมาพรมให้พวกเราทุกคนและให้น้ำมนต์กลับบ้านมาขวดหนึ่งให้เอาไปผสมน้ำแล้วก็พรมให้ทั่วบ้านนะ เรากับน้าก็เลยงงเลยหลวงพ่อรู้ได้ยังไงอ่ะว่าน้าเก็บผ้าถุงยายไว้แล้วเรื่องผ้ายันที่เจอในบ้านอีกเรานี่แบบโอ้ขนลุกเลย หลังจากนั้นพ่อก็มาปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวเรากับน้าก็คอยส่งข้าวส่งน้ำบวกกับเอาผ้าถุงแช่น้ำเตรียมให้พ่ออาบน้ำทุกวันทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจนเข้าวันที่7น้านิดอ่ะก็กลับมาหาพ่อเราที่บ้านมาถามหาพ่อเราว่าพ่อไปไหนเราก็บอกไปว่าน้าปล่อยพ่อหนูไปเถอะน้าก็ได้ไปมากแล้วไม่ใช่หรอจะเอาอะไรอีกล่ะพ่อหนูว่าเกือบตายแล้วรู้ไหม น้านิดอ่ะแกก็ทำท่าทางไม่พอใจก่อนจะบอกว่า ก็เหลือบ้านมึงไงที่กูอ่ะยังไม่ได้ เราอ่ะตกใจคำพูดของน้านิดมากเลยว่าทำไมอ่ะถึงมีจิตใจที่อยากได้ของคนอื่นโดยไม่สุจริตแบบนี้เราก็เลยไล่น้านิดกลับไปบอกให้ออกไปจากชีวิตเราได้แล้ว จังหวะนั้นเองน้าจันก็ลงมาเห็นพอดีก็เลยมีการปะทะคารมกันนิดหน่อยแล้วก็ไล่น้านิดออกไป แต่ก่อนที่น้านิดอ่ะจะออกไปน้านิดก็ชี้หน้าด่าพวกเราแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวพวกมึงกับกูจะได้เห็นดีกันไม่มีอะไรที่กูอยากได้แล้วไม่ได้ เราก็กลัวเราก็รู้สึกใจวิวๆแปลกๆได้แต่มองหน้าน้าน้าก็บอกว่าอย่าไปสนใจมันเลย พอตกกลางคืนเรานอนอยู่ตอนนั้นน่ะประมาณ4 ทุ่ม เราฝันเห็นแม่ในฝันแม่เราดูเปล่งปลั่งมากเลยอย่างกับจะมีแสงออกมาจากตัวเลย แม่บอกว่า ไม่ต้องกลัวนะลูกอยู่กันในบ้านนี่แหละแม่จะดูแลหนูเอง หลังจากสิ้นเสียงเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมามันรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากเราน้ำตาไหลคิดถึงแม่ พอนอนไปได้สักพักเราได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมาเคาะที่หลังคาบ้าน ปึ้ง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  เราก็สะดุ้งขึ้นมา พอสิ้นเสียงเราก็นึกถึงคำแม่ว่าให้อยู่แต่ในบ้าน เราก็เลยเงียบไม่พูดไม่ออกไปดู ตอนเช้าเราก็เล่าเรื่องความฝันแล้วก็เรื่องเสียงให้น้าฟังน้าบอกว่า ได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนน่ะอย่าไปทักมันแล้วเรื่องความฝันน่ะน้าเชื่อนะ เพราะว่าตัวน้าเองอ่ะที่ได้มาหาวันที่พาพ่อไปโรงพยาบาลแม่ของเราอ่ะไปเข้าฝันน้าทั้งคืนเลย ว่าน้องชายอ่ะแย่แล้วให้ไปช่วยที หลังจากนั้นเกือบทุกคืนเราจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะหลังคาแต่เราก็ไม่ได้ตอบโต้และไม่ได้เล่าให้พ่อฟังด้วยเพราะกลัวพ่อไม่สบายใจจนถึงคืนสุดท้ายที่พ่อไปปฏิบัติธรรมที่วัดคราวนี้เราไม่ได้ยินเสียงเคาะเลยแต่เป็นเสียงเหมือนมีคนมาเรียกทั้งเรียกชื่อเราชื่อน้าชื่อน้องเรียกอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งพอเราไม่ตอบก็กรี๊ดขึ้นมา เราคิดว่ามันเกือบชั่วโมงได้ที่ได้ยินเสียง แต่ในความรู้สึกเราว่ามันนานกว่านั้นมากเลย น้าเราขึ้นมาหาแล้วก็บอกว่าคืนนี้นอนรวมกันเถอะ เราสามคนนอนกอดกันกลมเลยเพราะว่ากลัวเสียงนี้มากจนตอนเช้า เราไปรับพ่อเราที่วัดพ่อดูท่าทางสดใสมากเลย เรารู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้ครอบครัวเราคืนมาแล้วเราไปกราบลาหลวงพ่อ ก่อนกลับหลวงพ่อพูดขึ้นมาว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้อภัยนะโยมใครทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้น หลังจากวันนั้นมาครอบครัวเราก็กลับมาดีเหมือนเดิมพ่อกลับไปหางานทำอยู่เดือน2เดือนก็ได้งานที่บริษัทบริษัทหนึ่งเพราะว่าพ่อมีประสบการณ์ในการทำงาน จนเมื่อมาปี60วันเกิดพ่ออยู่ๆเราก็นึกอะไรขึ้นมาไม่รู้พูดขึ้นมาว่านึกถึงวันเกิดพ่อปีนั้นเลยเนาะที่พ่อพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามา แค่คิดก็กลัวแล้ว เราพูดไปแบบไม่ได้ตั้งใจพ่อก็ยิ้มเจื่อนๆก่อนจะเล่าให้เราฟังว่าน้านิดเขาได้รับผลที่เขาทำไปแล้วไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรนะวันนั้นที่ทำงานใหม่ของพ่อมีการรวมกลุ่มทานอาหารกัน แล้วก็มีคนพูดคุยเรื่องนึงขึ้นมาว่า เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแถวบ้านเขา มีผู้หญิงคนนึงชอบเล่นของไปทำคุณไสยกับหมอผีในหมู่บ้านแล้วไปคบหากับคนรวยๆแต่ที่น่าแปลกก็คือคบคนไหนตายทุกคน แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งของมันย้อนเข้าตัวมั้งแกบอกว่าทั้งหมอผีทั้งผู้หญิงคนนั้นเป็นบ้าไปเลยแก้ผ้ากรีดวิ่งพร้อมกับพูดว่า กูกลัวแล้วกูไม่ทำแล้ว จนถึงก็ต้องจับล่ามโซ่เอาไว้เลยแต่สุดท้ายทั้งสองคนนั้นก็ตาย แล้วแกยังเล่าว่าสองคนนั้นตายสยองมาก เพราะทั้งสองกินเนื้อกัดเนื้อตัวเองจนตายแต่ที่น่าแปลกก็คือหลังเผาศพแล้วเศษกระดูกของทั้งสองมีสีดำแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากด้วย พ่อเราก็เลยถามไปว่า ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรหรอ เขาก็บอกว่าชื่อนิด พ่อเราก็คิดว่าน่าจะคนเดียวกันแน่เพราะถามเพิ่มเติมต่างๆแล้วตรงกับน้านิดทุกอย่างเลยพ่อเราบอกเราว่าพ่ออโหสิกรรมให้น้านิดแล้ว เรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจบเนี่ย ผมก็เดาเอาไว้ในใจแล้วนะว่าคนที่ทำร้ายคนอื่นเนี่ยสุดท้ายผลมันก็จะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเอง แต่แบบผมไม่คิดว่ามันจะย้อนมาเร็วแล้วก็น่ากลัวขนาดนี้
ใช่ค่ะ แต่มันก็บังเอิญเหมือนกันนะ ที่พ่อของเขาอ่ะก็มาทำงานที่เดียวกับคนในหมู่บ้านที่รู้จักนานิดเหมือนกัน ได้รู้เรื่องราวตอนจบของคนคนนั้น
ความบังเอิญเนี่ยบางครั้งมันก็เหมือนถูกลิขิตขีดเขียนไว้แล้วนะ แต่สิ่งที่จะเบนเข็มชีวิตเราได้จริงๆเนี่ยผมว่ามันคือกรรมนะหรือสิ่งที่เรากระทำมากกว่า อย่างที่พระท่านชอบพูดบ่อยๆว่า กัมมุนาวัตตีโลโกเนี่ยที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม โอ้เรื่องในวันนี้สนุกแล้วก็น่าฟังมากครับ ตามธรรมเนียมของเราเลย สำหรับเรื่องนี้ผมให้ไปเลย8กะโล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  ขอขอบคุณ พี่ลูกไม้ด้วยนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์หลอนๆให้เราฟังในครั้งนี้และก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยที่มาร่วมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
Listen to me.